สวัสดีค่ะ โจทย์ข้อนี้อยู่ในเรื่องของ subject and verb agreement ตรงเนี้ยปัญหาของเราอยู่ที่ไหนรู้ปะปัญหาของเราคือการหาประธานให้เจอค่ะน้องหลายคนเนี่ยหาประธานกันไม่ค่อยเจอ ถูกไหมทีเนี้ยพอมาเจอโจทย์ข้อนี้ปุ๊บเนี่ยน้องก็จะไปมองว่าพี่เม่สงสัยนะคะ ประธานน่าจะเป็น many people ถ้าเป็น many people ประธานเป็นพหูพจน์ใช่ปะถ้ามันเป็นประธานพหูพจน์หนูตัดข้อ A แล้วก็ข้อ C cat ไปเหลือข้อ B กับข้อ D dog ใครที่ตอบแบบนี้นะคะ ลองมาฟังพี่เมฆตรงนี้นิดหนึ่ง ในเรื่องของ subject and verb agreement อะค่ะ มันจะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งคือถ้าในกรณีที่ประธานเป็น gerund ประธานเป็น gerund ที่มันเป็น verb เติม ing อะค่ะน้องหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจในเรื่องของ gerund ใครที่ติดตามใหม่หรือว่าเพิ่งจะเรียนภาษาอังกฤษใหม่อาจจะงงเรื่อง gerund ใช่ไหม gerund เนี่ยมันคือการนำเอา verb นะคะมาเติมเป็น ing ให้มันกลายเป็นคำนาม อย่างเช่นคำว่า walk ใช่ไหม walk เนี่ยตัวนี้มันเป็นกริยาใช่ป่ะแปลว่าเดิน ทีเนี้ยค่ะเอามันมาเติมเป็น ing เป็น walking walking ตัวนี้แปลว่าการเดินนะคะ มันเป็นคำนาม แน่นอนค่ะ เอา verb มาให้กลายเป็นคำนามโดยการเติม ing เข้าไปเนาะเป็น walking น้องก็จะสงสัยว่าพี่เมย์แล้วถ้าเกิดว่า verb to be บวกด้วย verb ing มันยังเป็น gerund อยู่ไหม มันไม่ได้เป็น gerund แล้วนะคะ อันนี้มันจะอยู่ในกลุ่มของ continuous tense เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันมาเดี่ยวๆแบบนี้แสดงว่าอันนั้นมันคือ gerund นั่นเอง โอเคไหมคะ และในกลุ่มติวตะลุยโจทย์พี่เมย์ก็จะพาแยกว่าเฮ้ยอันไหนที่มันเรียกว่า gerund อันไหนที่แบบว่ามันเป็น verb เดี่ยวที่มันขึ้นมาได้นะคะ อันนี้ก็ค่อยไปคุยกันในกลุ่มติวอีกทีหนึ่งเนาะ แต่ทีนี้เรามาดูตรงนี้นิดหนึ่ง ประธาน gerund นะคะ เรามักจะตามด้วย verb ที่มันเป็นเอกพจน์ค่ะ verb ที่มันเป็นเอกพจน์ หรือว่า verb ที่มันเติม s นั่นเองนะคะ ที่เราจะชอบท่องว่าประธานเติม s verb ไม่เติม s ประธานไม่เติม s verb เติม s นั่นเอง โอเคไหมอ่ะทีเนี้ยพอเราได้กดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย น้องเริ่มสงสัยแล้วว่าอ้าว being broke ก็ได้นี่นาใช่ไหม being broke ก็เป็นประธานอีกตัวหนึ่งแล้วสรุปว่าเราจะใช้ประธานตัวไหนดีจริงไหมเทคนิคของพี่เมย์มาแบบนี้ค่ะ ถ้าในกรณีที่พี่เมย์เนี่ยเจอคอมมาตัวเดียวคั่นมาแบบเนี้ยแสดงว่า verb ที่มันจะต้องเติมเนี่ยมันเป็นของตัวนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันมี2คอมมานะคะ มันมี2คอมมาสมมุติพี่เมฆคั่นตรงนี้เอาไว้มีตัวนี้1ตัวแล้ว แล้วตรงนี้ตัวที่2ถ้าในกรณีที่มันมีคอมมา2ตัวคั่นมาแบบนี้นะคะ แสดงว่า verb ตรงเนี้ย verb ตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นของอะไรคะ มันจะต้องเป็นของประธานตัวนี้ที่มันขึ้นต้น ไอ้ส่วนไอ้ตรงกลางตัวเนี้ยมันเป็นส่วนขยายของมัน ใครที่ไม่เข้าใจไปดูที่ Basic Grammar ได้ในเรื่องของ sentence structure นะคะ เดี๋ยวพาว่าไปนิดนึง เดี๋ยวน้องจะงงว่า เฮ้ย พี่เมฆมันอยู่ตรงไหน อ่ะ มันอยู่ตรงนี้ ปัง เห็นไหม นี่ มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ไงคะ ข้อที่ 3 อีกแก๊งนี้เลย ลองไปดูพวกเครื่องหมายนะคะ พี่เมย์สรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กลับไปที่ของเรากันนิดนึง ด้วยความที่ว่าในข้อนี้ค่ะที่รัก ในข้อนี้มันมีเท่าไหร่คะ มันมีคอมมากี่ตัว มันมีคอมมาแค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใช้กฎการใกล้ชิดนิดนึง verb จะต้องเป็นของตัวไหน verb จะต้องเป็นของตัวนี้ค่ะ being broke และแน่นอนว่า being เป็น gerund ถูกไหมคะ gerund มันเป็นประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ ดังนั้นเราจะต้องใช้ verb ที่มันเป็นเอกพจน์นั่นเอง คือ verb เติม s ตัดอันไหนที่มันไม่ใช่ให้ตัดทิ้งไปก็คือข้อ b boy แล้วก็ข้อ d dog ทีนี้ค่ะ เรามาสังเกตตรงนี้นิดหนึ่งมาสังเกตตรงนี้นิดนึง being broke คือการเป็นคนที่ไม่มีเงิน broke ตัวนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนแตกหักหรือว่าอกหักอย่างเดียวนะคะ broke ตัวนี้มันเป็น adjective นะคะ เป็น adjective ซึ่งหมายความว่า without money ค่ะ Without money อย่างเช่น พี่แม่บอกว่า I can't afford to go on holiday this year because I am broke หรือว่าคนอังกฤษจะชอบพูดว่า I am flat broke คือฉันไม่สามารถที่จะหาเงินมาจ่ายในทริปไปวันหยุดปีนี้ได้เลย เพราะว่าฉันยังไม่มีเงินนะคะ I am broke ฉันไม่มีเงินนั่นเอง หรือว่า many small businesses went broke ธุรกิจเล็กๆ หลายธุรกิจเลยนะคะ ถังแตกหรือว่าไม่มีเงินเพื่อจะไปลงทุนต่อ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้น broke แปลว่า without money เข้าใจตรงกัน โอเคไหม ทีนี้ลองมาแปลดูว่าเราจะใช้ verb to be หรือว่า verb to have ดี การเป็นคนที่ไม่มีเงินเนี่ย การที่ไม่มีเงินเนี่ย มันไม่ใช่ตัวเลือก ถ้าใช้เป็น verb to be นะ แปลว่ามันไม่ใช่ตัวเลือก แต่ถ้าเกิดว่าใช้ verb to have นะคะ การที่ไม่มีเงินเนี่ย มันไม่มีตัวเลือก อย่างนี้ อันไหนมันโอเคกว่ากัน คำตอบก็คือจะต้องเป็นข้ออะไรคะ จะต้องเป็นข้อ A นั่นเองนะคะ คำตอบคือข้อ A เพราะว่าเราเอาประธานตัวนี้ค่ะ being broke ประธานอยู่ตรงนี้ For many people, being broke is not a choice สำหรับผู้คนหลายๆคนการที่ไม่มีเงิน มันไม่ใช่ทางเลือกนะคะ โอเคค่ะ ขอเน้นอีกรอบหนึ่ง มันมีกฎที่เขาบอกว่าประธาน gerund นะคะ ประธานที่เป็น gerund ให้ตามด้วย verb ที่มันเป็นเอกพจน์ โอเคไหมคะ ก็สำหรับใครที่ตอบผิดไม่เป็นไรเลยนะคะ ก็เราก็ค่อยๆพยายามสะสมเล็กทีละเล็กทีละน้อย ขอให้รู้เอาไว้ว่าต้นไม้ที่มันสวยงามอะค่ะ มันไม่มีทางที่จะโตได้ในวันเดียว เราไม่ใช่ถั่วงอก แต่ว่าเราเป็นต้นไม้ใหญ่ที่รอเติบโตอย่างสวยงามนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ